Love scene ผมว่าค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะก็เรื่องนี้หนักหนักสุดในในการทำงานในวงการมา แต่ว่าก็โชคดีมากที่ที่ได้ partner เป็นน้อง เป็น love scene ที่เหมือนกับมีเรื่องของความต้องการทั้งสองฝั่ง โดยเพศสภาพเราเป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเป็นผู้ชายเสนอไปมันอาจจะดูแบบใช่ไหมเออมุกเขาก็จะแบบแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแต่ว่าก็โชคดีมากที่ที่ได้ partner เป็นน้อง มันก็เลยทำให้แบบดูเบาขึ้น
ตื่นเต้นครับตอนแรกที่ได้บทมาคือแบบมาอ่านมันมีฉาก love scene ซึ่ง love scene อ่ะผมไม่เคยเล่นเลย แต่ว่ามุกก็แบบเป็นมืออาชีพมากเพราะว่ามุกมุกก็บอกว่าแบบเฮ้ยพี่เต็มที่เลยตามความรู้สึกของตัวละครนั้นๆเลย
จริงๆแล้วผมอ่ะ ไม่เคยเล่น love scene หนักขนาดนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแบบ ต้องเล่น love scene หนักขนาดนี้ แต่ก็โอเค เราก็สามารถที่จะ เล่นไปได้ แล้วบวกกับ มุกเองเขาก็ มี feeling ในตัวละครที่มันเข้ากันครับ มันก็เลยทำให้ซีนนั้นนะก็เป็นซีนหนึ่งที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ยอมให้แล้วเมื่อไฟแผดเผาดวงใจให้ตายอยู่ตรงนี้
มุกบอกใจเย็นๆค่อยๆเล่น คือเหมือนใจมันจะหลุดออกมา <laughs> ตื่นเต้นจริง
เรื่องนี้เนี่ยการ love scene ผมว่ามัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
ผมมุกเป็นคนที่ตั้งใจมากครับ แล้วก็ทุ่มเททุ่มเทกับงานมากๆครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นนักแสดงที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยครับ
ดีมากที่แกรับสายฉันนะ ฉันก็เลยจะยืดเวลาแห่งความสุขให้แกอีกหน่อย มันไม่มีแม่ผัวคนไหน เขาจะรับลูกสะใภ้ที่มีผัวเป็นสิบแบบแกได้หรอก
อยากทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าฉันพัง แกก็ต้องพังเหมือนกัน ชีวิตมันจะแค่ไหนกัน
อย่ามาล้อเล่นเธออย่าล้อเล่นไม่ใช่ของเล่นของใคร เธอจะรักก็บอกไม่รักก็บอกอย่าทำให้เสียใจ คนอย่างฉันถ้าเธอรักก็จะทุ่มเทให้เธอรู้ไหมไฟมันร้อน แต่อยากเล่น กับไฟ
ฟางเล่นไฟ ครั้งแรกบนฟรีทีวี ทุกเย็นวันจันทร์และอังคาร เวลา สิบแปดนาฬิกาทาง MONO29